สุดยอดจริงๆ มา เอฟ ซี มา มีเล่นกล้องด้วย เชิญเลยค่ะคุณป้ายปาย
แฟนคลับอยู่ทุกชั้นเลยใช่ไหมคะ ชั้นบนชั้นล่างชั้นกลาง
โอ้โห ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะดรกฤษดาโสภาด้วยนะคะ แล้วขอเชิญคุณป้ายปายนะคะ ได้กล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยเลยค่ะ เชิญค่ะ
ปายปายโอริโอสิงห์เรคคอร์ดในเครือสิงห์มิวสิกครับ วันนี้ ตื่นเต้นมาก เป็นรางวัลเดียวของบ้านสิงห์ที่ที่ได้มาเยือนที่อันทรงเกียรติแห่งนี้ครับ แอล จี ดี แอล จี บี ที คิว พลัส ยอดนิยม ขอบคุณ ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบเก้า ตั้งแต่เล็กจนโต ไปอยู่กับคำถามเสมอ ว่าสิ่งที่ปายเป็น มันดีที่สุดแล้วหรือยัง มันดีหรือยังปาย แต่วันนี้ปายได้คำตอบแล้วว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ครับ แต่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบได้ การเป็นตัวเองโดยที่ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน การเป็นตัวเองโดยที่เราก็คือมนุษย์คนหนึ่ง มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข วันนี้ ขอบคุณทุกคน รางวัลนั้นทรงเกียรติแห่งนี้ รางวัลชิ้นนี้ปายมอบให้กับครอบครัวบ้านสิงห์และแฟนคลับปายปายโอริโอทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณป้ายปายโอริโอด้วยนะคะยินดีกับแฟนคลับด้วยนะคะ โอ้โห ยอดจริงๆนะ
โอเคค่ะ